สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างก็ฟินกันทั่วหน้า หลังมีการปล่อยภาพกามินกับชาลีใส่ชุดไทยคู่กัน กามินสวยมากๆ สะกดทุกสายตา และชาลีก็หล่อมาก หล่อแบบตะโกน จนทำเอาชาวด้อมอย่างเราๆอดมโนกันไปถึงงานแต่งเลยทีเดียว ต่อด้วยคลิปที่ทั้งสองใส่ชุดคู่ เป็นเสื้อสีขาวกับกางเกงช้าง ไปเดินห้าง และไปทานข้าวด้วยกันแบบหวานๆ มีช็อตที่ชาลีป้อนกามินออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นความหวานของทั้งคู่ ที่เป็นธรรมชาติมากๆ และต่อด้วยคลิปล่องเรืออย่างโรแมนติกของทั้งคู่ แน็กชาลีก็ได้โพสต์คลิปใน IG Story ขิงแฟนคลับเบาๆ งานนี้ก็ไม่ค่อยจะอวดแฟนเท่าไหร่เลยค่ะ จากนั้นกามินกับชาลีก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ พร้อมกับร้องเพลงให้แฟนคลับฟัง มีบางช่วง กามินก็ได้เอาโรตีสายไหมมาให้แน็กชาลี เสร็จแล้วก็แบมือขอค่าโรตี ชาลีก็ให้ไป 1,000 บาท ใจป๋าสุดๆ กามินก็ร้องลั่น ดีใจใหญ่ จากนั้นชาลีก็ร้องเพลงต่อ กามินก็แกล้งมากินขนมใกล้ๆ เสียงความกรอบของขนมทำให้ชาลีต้องหันมามอง แล้วยื่นไมค์ให้กามินร้องเพลงต่อ ด้วยความที่กามินกำลังเคี้ยวขนมอยู่ กามินร้องไม่ได้ ก็เคี้ยวขนมใส่ไมค์ไปเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับอดขำกันไม่ได้จริงๆ ทะเลนมากๆเลยค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็ร้องเพลงดาวที่กามินและชาลีร้องบ่อยๆ สมัยจีบกัน กามินร้องทั้งที่ยังเคี้ยวขนมเต็มปาก แต่ก็พยายามจะร้องทำเอาแฟนคลับก็อดที่จะแซวไม่ได้ว่า กามินผู้กินได้ทุกเวลา แม้กระทั่งตอนร้องเพลง และมีบางช่วง กามินได้ลองกินขนมโรตีสายไหม ขนมที่ขึ้นชื่อของอยุธยา ก็คงจะขายดีมากๆ เพราะกามินได้กินโชว์แล้วบอกว่า อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ และก็มีบางช่วงที่ชาลีนอนราบไปกับพื้น กามินกำลังร้องเพลงอยู่ กามินก็เอามือไปแตะที่ปาก ทำท่าจุ๊บ แล้วเอาไปแตะที่บ่าของชาลี งานนี้นายหญิงแอบจุ๊บแบบไม่ให้รู้ตัว แฟนๆต่างก็แซวกันใหญ่ว่า จังหวะนี้ถ้าชาลีหันไปเห็น ก็คงจะมีเขินแหละ ชาลีเห็นคลิปหรือยังนะ เรียกได้ว่าหลังประกาศตัวเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้ว มันก็จะคลั่งรักหน่อยๆ หวานบ่อยๆ เห็นแบบนี้แล้ว ชาวด้อมก็มีความสุขไปด้วยเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ